ค่ะ แล้วมาดูหนูสิ จะไปหาหมอไหม
ไม่ไป
เออไปหาหมอตัดขาไหม
ไม่ไปจะถือพลาสเตอร์
ทำไมอ่ะ แล้วทำไมมันเจ็บมากขนาดนั้นเลยเหรอเลือดก็ไม่เห็นออก
เจ็บแสบ
เป็นไงบ้างรู้สึกยังไงบ้างลูก รู้สึกยังไงโอ้โหเจ็บมากเลยนะแผลใหญ่มากเลยอ่ะ ขาหักก็ไม่รู้ เดินได้ไหมเนี่ย
อุ้มไป
อุ้มไปขาหักไหมอ่ะ
เราค่ะ
แล้วขาหนูหักไหมเนี่ย
ไปหาหมอไปผ่าตัดตายไปเลย
โอ้ยน่ากลัวจังเลยอ่ะ น้ำน้ำตาอร่อยไหม
ไม่
ฮะ
น้ำตาหน่อยมีน้ำตาไม่กินอีกไหม
อะไรอ่ะ
อะไร
จะเป็นเอาอุ๊ยน้ำตาอร่อย เค็มๆหวานๆอุ๊ยกินน้ำตาใหญ่เลยที่ชอบกินน้ำตาเนี่ย แล้วไงต่อ รู้สึกยังไงเนี่ยทำไมถึงร้องไห้ขนาดนี้ เอ๋ สกปรกจริงๆ พอแล้ว